โอเคครับกล่าวสวัสดีเลยครับวันนี้ผมซาครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดกาชา7ปีผม Bleach Brave Souls แหม <laughs> ช่วงนี้แม่งมีแต่7ปี7ปีนะบีกับดราก้อนบอลนี่ก็7ปีก็คู่แล้วนะ จะช่ำครับผมตัวที่อยาก วันที่เราจะมาเปิดวันนี้ก็ มีทั้งหมดก็ตัวที่อยากได้ก็มีจิโกะ7ปีอิชิระ7ปี ไอเซน6ปีอิจิโกะ artwork แล้วก็แช็คอาราคาชิแล้วก็โทชิโร่ครับส่วนตัวอื่นก็ มี5ตัวให้6ตัวที่อยากได้ มาเริ่มกันเลยผมเรามีเพชรทั้งหมดไม่ เพราะจริงมันรอบแรกเปิดฟรีซึ่งเปิดไปแล้วซึ่งนี่ก็คือภาพที่มันเปิดไปครับผม นั่นแหละครับผมก็เกลือแดกตามระเบียบ เรามีเพชรทั้งหมด 1,370 เม็ดถ้าจะเปิดครบ7รอบโดยเปิดรวมเปิดฟรีก็ใช้ 1,350 มาเริ่มกันเลย step ที่2ถ้าดวงไม่ซวยจริงก็น่าจะได้มั้ง คือแต่ที่ผมไม่อยากทำมี3ตัว ปฏิเสธไหมไม่ปฏิเสธเลยมึงไอ้เหี้ย ที่ผมไม่อยากทำเกมนี้มันมีเหตุผลง่ายๆผมที่ยังไม่อยากเปิดเกมนี้ก็เหตุผลง่ายๆผม คือเกมชินไม่มี การเปิดเองเก็บเพชรเปิดไง คาชาแอร์เพชรไม่มีอีก10โลไอ้เดี๋ยวไปออก เดี๋ยว กูเมื่อกี้กูพูดอะไรวะ มาแล้วแช็คอายาคาชิ โอเค แช็ค โอเคหนึ่งในตัวที่อยากได้โอเคได้มาแล้วโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปเลย โอเคครับชนะใช่เปิดครับชนะ ซึ่งขาดนิดหน่อยมันก็จะครบ70แล้ว แต่ถ้าคือเราออกอันนี้เราก็ไม่มีสิทธิ์หลุดครับชนะใช่ไหม ช่างหูแต่ตอนนี้ช่างหูมันแล้วหลุดก็หลุดดีว่าใครสนไม่สนแล้ว หลุดก็หลุดไป สีลุง2อันติด มา ได้มาแล้ว เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคนะ <laughs> วันเนี้ย2ลุง แล้วก็2ลุง2ตัวอยากไอ้2 1ใน2ตัว1ใน6ตัวที่อยากได้2ใน6ตัวที่อยากได้ก็ออก2เลยแต่ไอ้7ปีแล้วเฮ้ย มาอีก500อีกแค่ไม่กี่ step ก็จะหมดแล้วเพศฉัน3อันปฏิเสธ มันปฏิเสธเราเต็มหน้าเลยอ่ะ มา อีก step 2 step สุดท้าย ลอง step สุดท้าย คลิปมันจะสั้นไปได้เฮ้ยรุ่งเป็น อิชิดะ yes ควินชี่ เรียบร้อย ไม่ออกแน่ คาซึฮะไม่ออกแน่เลย ช่างหัวคาซึฮะมัน เราคาซึฮะตัวรองฮะได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีแต่ ได้ไปแล้วครับอิชิดะอุนริว นี่โคตรเท่เรามันเป็นวิปนักดาบแล้วด้วย มา โอ้3 ใน 6แล้วเหรอ ไม่เคยเปิดกาชารู้สึกประสบความสำเร็จขนาดนี้มาก่อนเลย มารอบสุดท้าย แกรู้ไหมว่า อะไรอยู่ โอ้โหแล้วหลุดเลท มีตัวไหม โอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราพูดในใจนะแหมถ้าเกิดออกอีกตัวเนี่ยกูว่าคาซึฮะกูปลิวแน่ๆเลยแล้วมันก็ออกอีกตัวจริงๆด้วยแล้วก็ปลิวไปแล้ว โอ้โหมาซึโมโตะไรเงี้ยคูด้วยมึงโอ้ สามตัว สามตัว โอ้กับไรเยี่ยเลย กำไรเยี่ยเลย มาแล้วมีตั๋วอยู่ มา ไอ้เซ็ง อ่ะพวกนี้ก็โอ้ย่อมได้ใครก็ได้มา นี่ทำ อะไรวะ ลูกผู้ชาย ใครก็ไม่รู้ โอเคมา การตีอีกใบ การตีใบ อีกใบอีกใบอีกใบเอาเป็นอะไร อ่ะช่วงนี้กำลังเป็นช่วงแบบ เรียกเกลือไม่ เอาเกลือออกไป ใช่มันคือช่วงเอาเกลือออกไปเว้ย มันคือช่วงเอาเกลือออกเมื่อกี้ได้ของดีเลยมันก็เกลือเต็มกระเป๋าไงเกลือออกมาบ้าง เราเอาเกลือไปบ้าง มา20ไป Brave Souls เปิดตัวแล้วดูแล้วเนี่ย โชว์เกลือออกอีกแล้วช่วงเนี้ย ต้องเอาเกลือออกเยอะเลยเฮ้ย อุ้ยดูอย่างดีเลย ไอสัตว์เป็นครั้งแรกเลยที่ทำคลิปมาแล้วใช้คำว่าดวงอย่างดีได้เราเปิด150ไปแล้วกัน แห้งจริงๆเลย อ่ะเราขี้เกียจเปิดที10ละ โอเค เฮ้ยไม่มีเปิดฟรีอันหนึ่งเออใช่ลืม นี่10 สเต็ปเฮ้ย10 สเต็ปเปิดฟรีวันละครั้ง skip ไปเลยเรียบร้อย โอ้โคตรดี โคตรดีอ่ะ คือไม่อยากจะพูดคนเรียนแต่ไม่เป็นครั้งแรกในเป็นครั้งไม่กี่ครั้งในชีวิตที่เปิดมาแล้วแบบทำคลิปแล้ว ถ้าทำคลิปมาเนี่ยอันเนี้ยโคตรดีเลยอ่ะเพราะได้ของมาเยอะมากอ่ะ อิชิดะเอย โทชิโร่เอยอิจิโกะเอยแช็คเอย4ตัว7สเต็ป โอ้เยอะมากนะตอนแรกระหวังแค่ประมาณว่า3 2ตัวนี้ก็หรูแล้ว โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจ้าครับ ดวงดีจริงๆ